หญิง
กิน
ในทีมงานฝากไว้ด้วยครับช่วยกันเชียร์
อันนี้มีคนเหรอ
มีครับมีครับ
โอ้โหอันนี้อะไรนะโกงเหรอ
อันนี้นางโกงนางโกงพี่
สวยจังเลยอ่ะ
ลิเกรำเป็นโขนสมเด็จเลย อีหนูนมออกนะลูก
โอ้ยน้องบอกแล้ว
นมออกนะลูก แหมจมูกโด่งใช่นะ แล้ว ไม้มือนู่น เฮ้ย ปากมืออยู่นี่อีเวน สิบนิ้วนี่นะ
คุณน้ามายุ่งเลยกับลิเกผมเนี่ย
ก็มันยื่นมาให้กูร้องอ่ะ
ให้ลิเกผมร้องน้าไม่ต้องร้องน้านั่งดูเฉยเลย เอานั่ง
เฮ้ยกูว่าไม่ต้องร้องลิเกแล้ว
เอาไปร้องลิเกใช่ไหม
เอาเป็นนางกองเนี่ยกูแบบชอบแบบกระโชกโฮกห้า
โชว์
เออ
เอาเพลงไหมเพลง
เพลงอะไรอ่ะ
อ่าเพลงร้องได้ไอ้หนูร้องเพลงเลยลูก
อกเอียมันอ้วยอ๋ออะอกเอียมันอ้วยอ๋อเอีย อกเอียมันอ้วยอ๋ออะอกเอียมันอ้วยเอะเอะอะเเนี่ยอกเอียมาอ้วย อุปาแอมอาร์อุดอาแอมเอ็กแอดังอำเองอกเอียอ้วยเจ็ดไอความอเจ็ดไอความรวยไอ้อยากจับเองอันอ้วยอันละให้เป็นอันนาไปโอดอันเอียอาร์อัมอกเอาอาเอาไออันไหนไม่เก็บเอาไอไม่ไอไอโอ
ไม่รู้เรื่องเลย
ด อดอิงนาอิงอังโอดอะตอดอางากังอังโอดไอเนี่ยไม่อดไอจะเป็นออดอ่อนเอียเจ็บใจอิงเอีย ไออาอกเอียอา
อกเอียเอ้ยเอียอกเอียเอ้ยเอ้ย ไอ้ออกมาไอ้เอาอีไปด้วยเอ้ย
ฮะ มึงจะบ้าปะเนี่ย
เดี๋ยว
อะไร
นั่งกองมึงทำไมร้องเอีย
โอ้ผมผมลืมบอกไปผมลืมบอกไปไอเนี่ยเขาแต่งตัวแล้วเขาดูดีแต่มันเสียอย่างเดียวพอร้องลิ้นไก่มันสั้น
เอาไปไหนหาหาไก่กินกันมึงเฮ้ย
รับรางวัล
อ๋อ นี่เขาจ้างมากรีดไปเนี่ย ขอขอบคุณอย่างสูงครับผมที่มีรางวัลน้ำใจให้กับเออนางเอกนางกงชื่ออะไรนะ
นางกงนางกงไอ้หนูไอ้หนูอวยพรเขาด้วยลูก เขาให้รางวัลอวยพรเขาด้วย
โอ้ยมีมีอ้ำอวยอวยอวยนะ
แปลเลยดิ
ฮะ
ขอให้พี่ร่ำรวยรวยรวย
เอออวย
เออ
อ๋อ
นะ
ตัวแล้วมันดูมีสกุลอย่างนี้แหละผมถึงให้เล่นลิเกไง
นี่เป็นลิ้นไก่สั้นแล้วจะพูดยังไง
ลิ ก็ไม่ไม่ไม่ต้องห่วงเลยเรื่องนี้เดี๋ยวผมแปลได้
แปลได้
เออผมแปลได้
อ่า
อ่าไอ้หนูร้อง
เอาอันเอียวนะ
อ่า
สวัสดีค่ะคุณน้าขา
แอะ
ผมบอกแล้วเฉียบ
อันนี้มาคนเดียวเหรอ
วันนี้มาคนเดียวเหรอคะ
เอ๊ะ เอ๊ะเอ็งอ้วไหวไหมฮะ
แต่งตัวสวยไหมคะ
เอ็งอ้วไหวอ่ะอดเองคนเดียวเอ่ย
แต่งตัวสวยไว้อวดแฟนคนเดียวเลย
ไอ้เหี้ย กูต้องแปลสิ
เอาเหรอแค่นี้กูจำได้
เอาเอง มีอือว่า อุบลอันอี
หยาบปะเนี่ย
ไม่หยาบลิเกผมเล่นไม่หยาบ
และอะไรอ่ะ
ข้าพเจ้าเองมีชื่อว่าอุบลรัศมี
เป๊ะเลยเว้ย
อืม
มาออยปัว
มาคอยผัว
ปัวไม่ยื้อแองออง
ผัวมีชื่อว่าแท่งทอง
เออาออ้าว อันนี้ปัวยังไม่มาหาเอาเอ่ย
ป่านนี้ผัวยังไม่มาหาเลย
ปัวอยู่ไหนปุนเอาหม่อมของเมีย
ผัวอยู่ไหนทูลกระหม่อมของเมีย
นี่พี่เป็นเมียน้อยใช่ไหม
กระซิบ เนี่ยเป๊ะบอกแล้ว
โอ้ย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 
ชิบหายลิ้นไก่สั้นแล้วขยันกระซิบซะด้วยนะ เอาพูดไปเลยดิ
โอ้สามวัย
อุ้ย ทำอะไรได้เกี้ยวอ่ะ
อย่าได้
เอาผัวเขามาหาแล้ว
แง่งอน
ไปหาเมีย
อันใดอย่าด่วนใจร้อน ฟังพี่ก่อน จะได้ไหม
รูปร่างไม่น่าเล่นตัวเลย
เจ้าก็รู้รักพี่มีอยู่ เปลี่ยมดวงใจ แล้วจะมางอนงอนอยู่ใหญ่
ไม่สวยเลย
พี่จะขอให้ สาบานมั่นคง
อ่าเจ้าโอ้ย องอู เยี่ยมอาย
หมีจ๋า
อาก็อาอีเออเออ
เอ้ย
สีสี
ไอ เออองอัวเมื่อไอ เป็นนายองห่วงแอว
ดวงแก้ว
อย่าออดออเห็นตีไม่ออกห่วงแอว
ดวงแก้ว
โอ้
มึงเกรงใจกูแล้วก็นั่งดูอยู่นี่ไอ้เวร
ององ ไอ ไอไออง โอบอังองแล้วมองโอบเอ
สุดยอดอยู่แล้วลิเกผมอ่ะ
เชื่อสักนิด
อ่านะ
โปรดคิด
ไอไอไอโอ
เมตตา หากน้องกลัวพี่จะมารยา
และขยันลำกันซะด้วย
เอาควานมาผ่า ใจ ให้เห็น
ไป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  อ่อนอ้า
อ๋อ
กูตกใจเลย
โอ อีไออา อางเอ็นองนำไอ ไอในเอ็น อากอเอ็นอู งอนอนอิไอ
เป็นไงมีเล่นลูกคอด้วยลิเกผม
คอ
โอดอาเอีย
ไอ้หนูไปร้องเขาได้ไงลูก
ไม่อาย
อันนี้ตัวนี้ต้องร้อง
อ๋อของหมีเหรอจ๊ะ
อันนี้
แล้ว ฮะ ใครบอกเจ้า ว่าพี่อยู่ที่นี่
มึงไม่ถือไม้เลย
เจ้าเจ้ารู้ได้ยังไงว่าพี่อยู่ที่นี่ ฮะ มีอะไรลูกลูกพ่อ
พ่อมีเมียน้อย
ไม่
พ่อแบงค์เหรอ
ไอ้
ป้าไม่มีเมียน้อยนะลูก
ไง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 
มีเรื่อง
เจ้าพี่
เดี๋ยว
มานี่
เดี๋ยวค่อยคุย
ลูกเราก็มี ทำไมเสด็จพี่ทำแบบนี้ เสด็จพี่พี่ก็บอกฉัน
ใจเย็นๆค่อยๆคุยกันอย่ามีเรื่องกันเลย
ไปหาอีปีศาจหมาพวกนี้ กูไม่รู้จะด่ามึงยังไงอีปีศาจหมา
ก็ค่อยนึกจะด่าอะไรเขาอะ มองหน้าเขาเดี๋ยวก็นึกออกเองว่าจะด่าอะไรดี ใจเย็นๆนะอย่าทะเลาะกันเลยพาลูกกลับไปก่อนไปให้ลูกกินนมนอนให้เรียบร้อย
ลูก ไปลูก
ลูกพ่อ
เอ็ดอี้ ไอ้ไอ้
ลูกยืนอยู่นี่คอยเชียร์แม่ แม่ฆ่าคนลูก
อันอยากจะรู้
อะไรคะ ตบเลยใช่ไหม
แล้ว
อันอยากจะรู้ ว่าหญิงคนนี้ มัน มีความสำคัญอะไรกับเอ็ดดี้
ใจเย็นๆจ้ะ
มันเป็นไออ่ะมันเป็นไอ
แล้วผมก็
กูเอ็นเอีย
ของเขา
กูเป็นเมีย
เพื่อเอ๊ะเมียบำเลยอันอันเออ
มึงรู้ได้ไงกูไม่ท้องอื่นกูจะเลอทำไม
กูบอกเมียบำเออ
คนละเลอจ้ะคนละเลอกัน เมียบำเรอ
เมียบำ
เมียบับเลอหมายความว่ายังไงเสด็จพี่บอกของฉันมาได้ไหมคะ
น้องน้องเป็นเป็น
เสด็จพี่
<laughs> เธอเป็นพระมเหสีฝ่ายขวา
โอ้โห
กูในของจริงและทำไม่ด้วยไม่ว่าจะเป็นเมียไหนก็แล้วแต่แต่กูเอออ้าว กูเนี่ยเว้ย เอ็นเมียตบเมียแอ่ง
อ๋อเมียตบเมียแต่งเหรอเออเมียกูไม่แต่งแต่กูจะตบ โอ้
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 โอ้โหแหล่ตบกันด้วยกันเนี่ย
เออ
มาตรฐานอยู่แล้วลิเกผมอะ
ก่อน
เออ
จะ ฟังพี่ก่อน
ได้ทั้งร้องได้ทั้งรำ
โอ้ยเมียน้อยนิสัยไม่ดีมึงมาทำบัตรสีเจ้าพี่ได้ยังไงมึงมาแย่งผัวเฮ้ยของกูไปโทษอีบานไลโทอีคน ไม่ดี
โอ้
อย่าเจ็บมาก
โอ้ โอ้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 โอ
อย่าเลยเชื่อพี่พี่ขอ
้ เออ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  ไอ้เงย
โอ้โหและขยันเล่นลูกคอซะด้วยมึง
อันอ่อนไอ้ไอ้คนอีนาอ่อนอีนาอามึงอามึงอันโอยอันออกอันอีอันนี้ปั๊บ อ่อนอีอาอามอนมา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 
มึงร้องอะไรนี่ก็ไม่รู้เรื่องอย่าเถียงให้เปลืองให้เสียเวลามึงจะไปไหนเอ้าหันหน้ามามากูจะด่ามึงเสียให้เจ็บ
อ้วนจังล่ะ
ไอ้มันออกอันน่ะไอ้มันออกว่าอ้วงเอฟเอ้ย
เออเออเออ
อันอ่อนอันไอ้มึงเอ้ยมึงโอ
ยอมไม่ได้
อันนากินนาเอามาว่าโอ้
พี่ขอ พอแล้ว
อีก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 
ขยันเล่นลูกคอซะด้วย
อามานูน โอ้ย
อะไรเนี่ย
เอามาเอามา เอามาดีอ่ะ กูจบแล้ว
อย่า
เฮ้ย
จะจะทำอะไรกัน
มา
อย่า
เอาเฮ้
นี่พาลูกกลับไปก่อน
ตบเลยตบเลย
น้อง
ระหว่างเมียหลวงกับเมียน้อยเหตุการณ์จะเป็น
เดี๋ยว
เจ้าของ
ยังไงจาก
ลูก
รถทะเบียนเก้ากไก่ต่อเต่าหกสามสามหกกรุงเทพขยับรถเลยครับ
ในท้องเรื่องนะ ฝากคุณผู้ชมช่วยกันเชียร์ ติดตามชมผลงาน
เอาเอาไปเขาสิไปยุ่ง
ยาวไปยาวไปเนี่ย
เดี๋ยว
หกสามสองหกทะเบียนกรุงเทพ
เฮ้ยแล้วเอากิน เอากิน
เนี่ย
เมียหลวงตบเมียน้อยตบเมียหลวงเมียน้อยตบ ระหว่างผัวระหว่างเมียเหตุการณ์จะเป็นไปยังไง
เอา เฮ้
หญิง หญิงไปแล้วนะ
ตบกันให้ชุลมุนดาวเอาดาวดาวดาว
องค์หญิง
ดาวสู้เขาดาวดาวเอาดาวอย่าไปยอมดาวอย่าไปยอมน้องน้องสาวสาวสาวน้องน้องเอาระหว่างผัวระหว่างเมียระหว่างพี่ระหว่างน้องเหตุการณ์จะเป็นไงจากในท้องเรื่องอีดาวตบอีดาวตบอีดาวอย่าไปยอมไอ้ดาวระหว่างผัว
เขาตีกันแล้วเขาไปกันแล้ว
อ้าวเขาไปแล้วอยู่ทำไมเราไปสิ
เอาเฮ้